ต้นครับ ต้นทำอะไรครับ ต้นจะไปไต่กบเหรอครับ ต้นจะไปไต่กบเหรอครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้แค่นี้นะครับ อ่าอย่าจับอย่าจับแรงมันมันจะล้มมันจะล้ม มันติดตื้อๆนะต้น ติดตื้อๆเอออย่าเพิ่งไปดึงอย่าเพิ่งไปดึงเพราะยังไม่ได้ขันน็อตอย่าเพิ่ง วันนี้ทำโครงสร้างใส่ล้อเรียบร้อยครับ ต้นครับ ต้นจะไปไต่กบเหรอครับ เหนื่อยมากครับวันนี้ ทำ เชื่อมยึดชุดกระปุกเกียร์ครับ แล้วก็ทำ ดุมใส่ล้อนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใหญ่มาก ชอบเล่นกับพ่อตลอดนะครับคนต้นนี่ ต้นต้นจอมปวน ยิ้มหน่อย นี่ คุณต้นไม่สบายครับคุณต้นไม่สบายเป็นหวัดไปไหนไม่ได้ครับ อ่าหมุนหมุนอย่าหมุนแรงอย่าหมุนแรงอย่าหมุนแรง อย่าหมุนแรงครับอันนี้ทำ บูชสลักครับ เอาไว้เชื่อม ยึดกับ จานตัดนะครับผม ให้ถอดออกมาดูให้ดู ลองนะต้นลองนะมันจะตกแล้ว นี่ มันก็จะอยู่ติดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ สำหรับ มาเชื่อม เวลาตัดนะครับ บูชสลัก พอยังไม่เติมน้ำมันอย่าเพิ่งไปติด ไปตรงนี้
จะโต
อืม พอยังไม่เติมน้ำมันเลย ตรงนี้ครับ ยังไม่มืดเลยทำไมต้องเปิดไฟด้วยคุณต้น ต้นจะไปใต้กบเหรอครับต้นยิ้มหน่อย ต้นครับ ต้นครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ จานคู่ แต่ หนักมากเลยครับ ชุดข้างหน้านี่หนักมากเลย
โอ้ทำไมแล้ว
จะยกได้ไหมเนี่ย ยกได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หรือวินมูเร่มา สามร่อง ขนาดสามนิ้วครับ เชื่อมมาหา สายพานตรงนี้นะครับมันทำไมติดอ่ะ
ตาย
อ่าหมดแล้ว ตรงนี้นะครับ
วันนั้นพี่ตาย
วันนี้ทำหลักก็คือทำ ชุดดุม เผา ใส่ล้อนะครับเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยดีมาก นี่ก็จะเป็นโซ่ขึ้นมาหา ตรงนี้นะครับ ต้นอย่าไปเดินแถวนั้น ผมจะมาวัดอะไร วัดฉากนะครับ มันได้ฉากไหมนั่น มันได้ฉากหรือว่ามันยังได้งี้ <laughs> โอ้ย นี่ยังไม่ได้เจียวนะครับ รอเชื่อมนั่นกับ โรงงานไหม เชื่อมยังไงให้ เปลือง ใบเจียครับ <laughs> สูตรผมเอง
จะมาแล้ว
เชื่อมให้เปลืองใบเจีย ไอ้กบหรือยังต้นมีกบกี่ตัว แฮ่ไหนทำพี่หลอกยังไง แฮ่ หลอกพี่พี่หลอกสิแฮ่ เอออย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบต้นครับอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ เด้อเดียงดังเด้อเดียงดังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพราะยังไม่ได้เชื่อมใส่กับตัวนี้ นี่มันต้อง ยึดใส่กับตัวนี้นะครับ สลับบูสองตัว ต้นถอยต้นถอยอย่าไปทำมันเด้อเดืองดัง อ้าวหมุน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 ได้ไหมน่ะ เอ้ยตัดเท้าตัดเท้าเอ้ย แต่ปัญหาที่เห็นคือ หนักมากชุดชุดตัดหนักมาก เราจะบังคับยังไง เราจะเลี้ยวยังไงสำคัญคือจะเลี้ยวยังไง มันไม่มีกำเลี้ยวเหมือนรถไถครับ
เรียนไทยไหม
มันไม่มี ที่เลี้ยวเหมือนรถไถนาญี่ปุ่น แล้วเราจะเลี้ยวยังไง เออเป็นปัญหา ที่ต้องทดลองดูครับ
ยา ป้า
ขาเพื่อนตัดหญ้าพ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ยึดสำหรับ
ยะ
เขาเรียกอะไร คันไถ หางไถตรงนี้นะครับ เป็นหางไถ แล้วมันจะเลี้ยวยังไง ปัญหาคือมันจะเลี้ยวยังไงครับ แหมอย่าไปเอาออกเพราะ มันจะวิ่งนะมันจะวิ่งได้อย่าไปเอาออก ปัญหาคือมันจะเลี้ยวยังไงคุณต้นมันจะเลี้ยวยังไง
เนาะ
นี่ไง ว่าดูนี่ไงใหญ่ ยิ้มหน่อย
ไป
เป็น อันนี้ไปไปเข้ากล้องหน่อยไปเข้ากล้องที่ถ่ายไปเข้ากล้องเขาถ่ายให้นี่
มัน
เขาถ่ายให้อยู่นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับโครงสร้าง แล้วว่าจะทำ ยึดช่วงล่างอีกนิดนึงให้มันแข็งแรงนะครับ จากมุมนี้มามุมนี้นะครับ ยึดตรงข้างล่าง แล้วก็จาก มุมนี้ขึ้นมานี่อีกนะครับ อีกนิดนึง ก็เสร็จ น่าจะอีกนานเลยครับผม วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจน้องต้นด้วยนะครับ น้องต้นครับโอ้ย เห็นไหมนี่มันจะเหยียบ มันจะเหยียบนี่เห็นไหมนี่เหล็กแหลมเลยนี่ไปตรงนู้นนู่นไปอยู่ตรงนู้นไปไปยืนเป็นนายแบบตรงนู้น ไปยืนในแบบตรงนู้นไปกับเครื่องรถพ่อน อาจารย์ยิ้มมาหน่อย
มัน
นี่ไง นี่รถจักรยานผมอยู่นู่น เห็นไหมเนี่ย ให้รถอะไรนั่นรถอะไร รถอะไรครับเนี่ย
รถตัดตัด
รถแต๊กแต๊ก อ้าวมองเป็นรูปรถแต๊กแต๊กแล้ว
รถตัดตัด
เป็นรถแต๊กแต๊กแล้วนะครับไปตัดตัดหญ้านะครับ โอเคครับต้นครับบ๊ายบายก่อนหันมาหันมา บ๊ายบายยิ้มหวานด้วย
บ้านหนูด้วย
เออยิ้มหวานแค่นี้ครับ
บ้านหนูด้ว
ถ่ายแล้วพ่อให้ดูแล้วพ่อให้ดูบ๊ายบายไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
ย
ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มันหนักมาก จะเลี้ยวยังไงเนี่ย งงเลย ต้นมาบ๊ายบายก่อนมาบ๊ายบายกันก่อนอยู่ตรงนู้น ต้นมาอยู่ตรงนู้นบ๊ายบายกันก่อน ไม่มาครับโอเคครับ ไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ